สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาจ้า ห่างหายกันไปนานจ้า เพิ่งเข้ามา วันนี้เพิ่งเข้ามาไลฟ์จ้า แม่น้องเนยเลี้ยงงัวเหมือนเดิมจ้า ขอบคุณสองไลค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้าแวะมานะคะ เหมือนเดิมค่ะ อีกจักชั่วโมงหนึ่งนะจ้า จะเข้า 4 โมง เดี๋ยวนี้ 4 โมง 20 อีก 40 นาที บ่พอชั่วโมงแล้วจ้ะ จะพางัวขึ้นคอกนะจ้ะ ช่วงนี้แดดอ่อน งัวกินหญ้าจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาจ้า สวัสดีค่ะ คุณจักรพงศ์ ขอบคุณค่ะที่ทักทายเข้ามาค่ะ งัวน้อยเพิ่นกินหญ้าพี่น้อง มันไกลโพดเนาะจ้ะ มันไกลโพดเนาะจ้ะ ผูกไว้แม่เดียวจ้า นอกนั้นปล่อย พร้อมที่จะขึ้นคอกจ้า อีก 40 นาที ช่วงนี้อยู่นำกันเนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้อยู่นำกันไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามาเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณสองไลค์ ขอบคุณที่เข้าแวะมาเป็นเพื่อนจ้า นานๆ ทีเข้ามาไลฟ์จ้า บอดี้การ์ดจ้ะ บอดี้การ์ดสองตัว มีหมามานำจ้า พอได้อุ่นใจเนาะจ้ะ ก็บ่เป็นตาย้านดอกจ้ะ แต่ว่าถ้ามีคนมาก็ซ่อยได้แหน่จ้ะ บอดี้การ์ดสองตัว นั่งเฝ้า นอนเฝ้าอยู่นี่แหละจ้ะ มื้อนี้ก็แดดแน่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แดดแน่ ทางใดก็สิพอส่ำกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้จะมีแดดแน่ ช่วงเช้าก็จะหนาว หนาวๆ แน่เนาะจ้ะเนาะ ช่วงเช้า สายมาเลาะเที่ยงก็เริ่มจะฮ้อนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้ สายๆ เลาะเที่ยงเพิ่นก็เริ่มจะฮ้อนแล้ว เอาน้ำให้งัว เอางัวกินน้ำก็รู้สึกว่าจะเริ่มฮ้อนแล้วจ้ะ ช่วงเที่ยงๆ จะบ่หนาวแล้วเนาะ พออยู่เนาะจ้ะเนาะ ช่วงเย็นก็อากาศเย็นพอดีเนาะจ้ะเนาะ มีทางใดฝนตกแน่เนาะ แม่น้องเนยคืออยากให้ฝนตก พอได้หญ้าป่งให้งัวกินเนาะจ้ะพี่น้อง มีมื้อหนึ่งรินยามคืนจ้ะ ตี 2 รินนิดเดียวเนาะจ้ะ ฝนตก ฝนตกรินนิดเดียว ถ้าแม่นปล่อยแม่นี่ก็แม่นไป พากันขึ้นเถียงกักเลยจ้ะ ฮอดเถียงไวเลยพี่น้อง คันปล่อยแม่นี่ ผูกเพิ่นไว้จ้ะ ให้เพิ่นเล็มหญ้าก่อน กินหญ้าให้อิ่มก่อน จั่งบ่จ่อยนะจ๊ะเนาะ จั่งบ่จ่อย เพิ่นจั่งอ้วน เบิ่งคิงเพิ่น มีผู้ใดเคยเลี้ยงงัวบ่น้อ งัว 2 เดือน 2 ปี 6 เดือน 2 ปี 6 เดือนยังบ่เป็นสัตว์จ้ะ ยังบ่สมอยู่จ้ะ จะได้ซื้อยามาฉีดบำรุงเพิ่นแล้ว เป็นสาวจ้ะ เป็นสาวใหญ่แล้ว 2 ปี ลูกโลโจ้ แม่เป็นเล่ ออกมาลักษณะนี้จ้ะ 2 ปีครึ่ง ยังบ่ผสมอยู่จ้ะ ยังบ่เป็นสัตว์ เขาเจ้าเอิ้นยังบ่เป็นสัตว์นะจ้ะ ยังบ่ได้สมอยู่ มีไผเคยเลี้ยงบ่จ้า แนะนำให้แม่น้องเนยเบิ่งแหน่ มันเป็นจั่งใด เพิ่นคือจั่งนานขึ้นแท้ 4 โมงกว่า อีกจักหน่อยก็ได้ขึ้นคอกแล้วจ้ะ กลับคอกแล้วจักหน่อยจ้ะ จะไล่อยู่ชั่วโมงหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเอาวัวขึ้นคอกก็จะลงไล่เนาะจ้ะเนาะ